สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพี และผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีครับ วันพรุ่งนี้แล้วครับวันที่3และวันที่4วันที่5มกราคม 2567 สภาผู้แทนราษฎรจะมีการประชุมพิจารณากฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ทางรายการเรา จะติดตาม การประชุมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 2 มกราคม 2567 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี มีหลายประเด็นทีเดียวครับที่น่าติดตามแต่เนื่องจากจำกัดด้วยเวลานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือความเรียบร้อย ของหมอชิด2ที่ผ่านมานะครับมีปัญหากัน พอสมควร ฉะนั้นนายกรัฐมนตรีได้กำชับได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมเข้าไปดูแล อีกส่วนหนึ่งนะครับที่หมอชิด2นั้นก็คือเรื่องของรถแท็กซี่ที่ถูกร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับจะมี2จุดด้วยกันนะครับจะมีอีกจุดหนึ่งที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตพี่น้องที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อลงรถทัวร์แล้วก็จะเจอปัญหาหลายๆประการในเรื่องของการใช้บริการรถแท็กซี่ ฝากกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยดูแลด้วยนะครับ วันนี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งบอร์ดนะครับ หลายคณะทีเดียวนะครับเช่นประธานและกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นก็ยังมีประธานกรรมการและคณะกรรมการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับคณะชุดนี้มีทั้งหมด10ท่านด้วยกัน1ใน10ก็จะมีชื่อของท่านดร.เสกสกล อัตถาวงศ์เป็นกรรมการ การนิคม อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย ดร.เสกสกล อัตถาวงศ์นั้นนะครับได้รับแต่งตั้งเป็น ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคือที่ปรึกษาท่านรองพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับ1ตำแหน่ง หลังจากนั้นเมื่อวันที่15พฤศจิกายน 2566 ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 ซึ่งประกอบไปด้วย นครพนมมุกดาหารสกลนคร วันนี้ มติของคณะรัฐมนตรีก็ได้เพิ่มเติมอีก1ตำแหน่ง นั่นก็คือคณะกรรมการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ไปติดตามบางช่วงบางตอนกับทีมโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวมติประชุมรัฐมนตรีวันนี้บางช่วงบางตอนเชิญครับ
นอกจากนั้น ท่านนายกก็ยังพูดถึงเรื่อง ที่มีข่าวว่า ประชาชนร้องเรียนมาว่าที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด2เนี่ยชานชาลามันไม่ค่อยพร้อมการบริการไม่ค่อยดีเนี่ยปรากฏว่ากระทรวงคมนาคมก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วได้เข้าไปตรวจไปแก้ไขไปดำเนินการซึ่งทำให้ผลการให้บริการประชาชนก็ดีขึ้น อย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านนายกก็ได้ มอบเป็นนโยบายให้กระทรวงคมนาคมว่า สงกรานต์ที่จะมาถึงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย จะวัดผลอีกทีด้วยนะครับว่าสถานีขนส่งหมอชิด2เนี่ยนะครับ จะต้องไม่มีเสียงครหาต้องมีแต่ เสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชน
และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการ คณะกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ จำนวน10ท่านด้วยกันนะคะ 1นายยุทธศักดิ์สุพศรนะคะ เป็นประธานกรรมการค่ะ และที่เหลือนะคะจะเป็นกรรมการนะคะ มีพลเอกกนิษฐ์นะคะ ชาญปีชาค่ะ แล้วก็นายทศพลนะคะ กิจวงศ์วิมานค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลค่ะ นายสุเมธตั้งประเสริฐนะคะ แล้วก็นายธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะ รองศาสตราจารย์อนามัยดำเนตรนะคะ นายเอกภัทระนะคะ วังสุวรรณค่ะ และนางนันทิตานะคะศิริคุปค่ะ เป็นกรรมการผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านรองเจนิกาครับพี่น้องสื่อมวลชน